รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เรามาตามหาผัดไทยที่บอกว่าโคตรอร่อย แต่ป้ายดันเขียนข้างหน้าบอกว่าโคตรช้าโคตรช้า เขาบอกว่าร้านนี้เป็นผัดไทยที่แบบว่าผัดแบบโบราณมีหอยทอดและอส่วนที่อร่อยมาก ขณะที่ต่อให้รอนาน 2-3 ชั่วโมง ฉันก็จะรอ
ก็ต้องรอละค่ะ เพราะร้านย่าเล็กต้นตำรับผัดไทยหอยทอด เขาผัดเขาทอดทีละจาน ที่สำคัญคนที่ยืนหนึ่งหน้าเตาทำหอยทอดก็คือย่าเล็ก สาวหน้าใสวัย 73 ปีคนนี้ ที่เปิดขายอยู่หน้าบ้านตัวเอง ในซอยเล็กๆ ข้างแมคโครพระราม 5 ย่านนทบุรี แม้จะอยู่ในซอยแต่บอกเลยลูกค้าดันด้นมากินไม่พักค่ะ ตั้งแต่เช้ายัน 4 โมงเย็น แต่ถ้าของหมดเขาก็ปิดแล้วนะเธอ
เขาบอกว่าผัดไทยของย่าเล็กผัดไทยกับหอยทอด อร่อยมาก
จ้ะ
คือเราต้องมาทานฝีมือที่ผัดจากของย่าเล็กทำเองด้วย
จ้ะ
ย่าเล็กนี่ประจำการอยู่ที่หน้าเตาอย่างนี้ตลอด
ใช่
แอบถามอายุย่าเล็กนิดนึงได้ไหมคะ
ได้
เท่าไหร่ละคะย่าคะ
73แล้วลูก
เรายังไม่วางมือใช่ไหมคะ
ก็เกือบจะวางแล้ว
แต่
ก็ยังได้อยู่
โอ้โหสุดยอดอ่ะทำไมถึงไม่หยุดล่ะย่าเล็ก
ก็ใจยังรักอยู่
เย้
ก็ใจมันรักอันเนย่าเนอะก็เลยยืนผัดยืนทอดมันทั้งวันย่าเล็กเล่าว่าหอยทอดผัดไทยสูตรนี้สืบทอดมาจากคุณแม่ย่าเล็กช่วยแม่ขายมาตั้งแต่อายุ7 ขวบ 8 ขวบนู่นแหละค่ะเมื่อก่อนแม่จะพายเรือขายในคลองแต่สมัยนี้คลองหายไปหมดแล้วล่ะค่ะก็ต้องยกมาขายบนบกหน้าบ้านนี่แหละ
เมื่อกี้หนูเห็นที่ป้ายมันมีเขียนว่า ทวดทองหล่อคืออะไรคะ
ใช่แม่ชื่อทองหล่อ
ตั้งแต่คุณทวดทองหล่อแล้วก็สืบทอดมาเป็นรุ่นขอ
จ้ะ เป็นรุ่นย่าเล็ก
งย่าเล็กแล้วตอนนี้ก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ
รุ่นน้องอาย
รุ่นของพี่อายก็คือเป็นลูกสาวของย่าเล็ก
จ้ะ
เรียกว่าเป็นตำนานจริงๆค่ะ เวลาเปลี่ยนผ่านเข้าสู่เจนที่ 3 แล้ว ซึ่งความอร่อยถูกส่งต่อตั้งแต่การผสมแป้ง เทคนิคการทอด การผัด รวมถึงเครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆ ก็ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้ผัดไทยหอยทอดของย่าเล็ก ยังคงมีเอกลักษณ์ทั้งหน้าตาและความอร่อย
ทั้งผัดไทยหอยทอดมีเอกลักษณ์เฉพาะและความโดดเด่นที่ทำให้คนมาแล้วติดใจมากๆถ้าเป็นหอยทอดก่อนเลยแป้งจะต้อง
แป้งจะต้องบางกรอบ
กรอบ นี่แหละเป็นเทคนิคเขาบอกว่า
ไม่อมน้ำมัน
ย่าเล็กเนี่ยใช้วิธีการ สาดแป้งแบบเหมือนหว่านแห หนูอยากรู้มากเลยท่าทางอันนี้มันคืออะไร
<laughs> ก็ไม่หวานแหเราก็ธรรมดานี่แหละสะบัดข้อมือไปนิดหน่อย
เดี๋ยว ไม่ได้แบบปกติบางทีเราเห็นแล้วโอเคเขาก็จะเทลงไป
จ้ะ
แต่ของย่าจะไม่ใช่เท
ย่าก็สาดลงไป
มาดูวิธีสาดแป้งของย่าเล็กจับ ตาดู
แป้งสำหรับทำหอยทอด
ไม่เร็วจริงจนเราต้องสโลว์ให้คุณผู้ชมดูอีกรอบว่าย่าเล็กสะบัดข้อมือเทแป้งปุ๊บน้ำแป้งกระจายลงกระทะปั๊บเลยแล้วพวกเธอดูการกระจายตัวของแป้งสิอย่างเทพอะแป้งกระจายแบบทั่วถึงไม่กระจุกตัวและความบางของแป้งนั้นเท่ากันเกือบทุกจุดตำนานก็คือตำนานอยู่วันยังค่ำละจ้ะ
นี่มันบางมากนะคะ แล้วก็แบบไข่เมื่อกี้ใส่แบบปุ๊บแล้วละเลงเลยแป๊บเดียว
ใช่ต้องให้ทั่ว
คือถ้าสมมติว่ายิ่งเรากระจายแป้งมากเท่าไหร่ความบางและกรอบมันก็จะมีมากขึ้นถูกไหมคะย่า
ใช่ใช่
กลับเลยไหมคะ
อ้าวมีแววมีแวว
บอกว่า มีแววท่าดีนะย่านะ
ได้ได้
ไม่แล้วเวลาทำมันต้องมีสมาธิมากเลยอะ
ใช่
เพราะว่ากลัวมันไหม้นี่ไฟร้อนมากเลยนะคะ
พอหอยกรอบได้ที่ย่าเล็กก็ค่อยๆปรุงรสให้หอยทอดอร่อยเด็ด
ปกติหอยทอดเขาใส่กระเทียมด้วยเหรอคะ
ใส่ค่ะใส่ ตอนที่เราจะ ใช้ได้แล้วเนี่ย
ให้กลิ่นมันหอม เนี่ยแล้วย่าใส่กระเทียมสุดท้ายเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะถั่วงอกไว้แล้วใส่น้ำปลาตบท้ายนิดนึงปั๊บใส่น้ำปลาไม่ได้เพื่อความเค็มเพื่อความหอม
ใช่ใช่
แล้วก็เอาแป้งทุกอย่างมาโปะป๊าบเสร็จแล้ว
บทจะเร็วก็เร็วเกินนะย่าปุ๊บปั๊บตักใส่จานเลยดูเวลาคร่าวๆหอยทอด1จานของย่าเล็กน่าจะใช้เวลาทำประมาณ 5-7 นาทีต่อจานค่ะก็ถือว่าไม่นานเท่าไหร่ถ้าเทียบกับความเก๋าของย่าเล็กจ้าเอาเป็นว่าให้หมวยรถเมล์การันตีความอร่อยดีกว่าว่าคุ้มค่ากับการรอคอยอะเปล่า
รถเมย์เป็นคนชอบกินหอยทอดค่ะแต่ชอบกินหอยทอดแบบกรอบซึ่งแบบของย่าเล็กอ่ะ มันดูแห้งแล้วมันดูกรอบดีมากเลยอ่ะ มันมีความเค็มๆนิดนึง แล้วก็หอม กรอบมาก
สรุปคือดีคำแรกกรอบนำหอมตามยิ่งใส่ซอสพริกผสมเองยิ่งฟินกินเพลินรู้ตัวอีกทีหมดจานจะสาวหอยทอดจานนี้บอกเลยบราโวปรบมือค่ะ
เขาบอกอีกหนึ่งที่มาที่มายังไงก็แล้วแต่เนี่ยต้องมากินอส่วน
อ๋อส่วนน่ะเหรอ
ครับ
จะเหนียวนุ่มใช้หอยนางรมค่ะ
ใช้หอยนางรมแล้วไข่
ใช้ไข่เป็ด
ถ้าเป็นผัดไทยกับหอยทอดจะใช้ไข่ไก่แต่ทำไมอ่ส่วนถึงต้องใช้ไข่เป็ดคะแม่
ใช มันจะน่ากินไงมันจะมัน
มันกว่า
แล้วก็จะลูกใหญ่นี่
โอ้ใหญ่มาก
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะใหญ่เบ้อเร่อเลยแป้งเหมือนกันไหมคะแม่อะ
แป้งไม่เหมือนแป้งจะเหลวฝ่า
ใส่น้ำปลาลงไปเลยด้วย
ใส่น้ำปลาให้มันมีรสชาติไง
แล้วเติมน้ำลงไปเลยด้วย
ถึงจะเป็นเมนูที่แป้งหนึบแต่ตอนสาดแป้งลงกระทะย่าเล็กก็ไม่ได้เทกองนะสาวย่าเล็กยังตวัดข้อมือเหมือนเดิมและแป้งก็บางกระจายเต็มกระทะเหมือนเดิมเป๊ะเช่นกันแต่ย่าเติมน้ำลงไปในแป้งเพื่อให้แป้งนุ่มหนึบขึ้นเท่านั้นเอง
อันนี้ต้องทำเยอะกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่ามันเหลวไง
กำลังจะบอกปกติอส่วนมันจะมีความหนึบหนึบ
ใช่
แล้วก็มีความแบบนุ่มอยู่ข้างในอันนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นถูกไหมคะ
ใช่
ใส่กระเทียมสุดท้ายเหมือนเดิม
ใส่กระเทียม ใส่ให้มันหอม
น้ำมันนิดนึง มันคล้ายกับหอยทอดมากเลยอ่ะ
มันคล้ายแต่
ต้องมีน้ำปลาเหมือนเดิมอย่างนี้
น้ำปลานิดนึง
ของยาเล็กหน้าตาดีมากจริงๆด้วยอ่ะไม่แปลกใจว่าทำไมคนถึงเยอะมาก แล้วทุกคนมาก็อยากกินฝีมือย่าเล็กเนาะ
ใช่แล้วล่ะค่ะลูกค้าคือปักหมุดมากินฝีมือย่าเล็กเลยแล้วคุณดูอส่วนจานนี้สิคะหอยคือแบบ ว่าฉ่ำสุดแล้วตัวเนื้ออส่วนมีไข่เป็ดรวมอยู่ทุกอนูรัดเกิน
อันนี้ก็คือผัดไทยเหรอคะ
ผัดไทยค่ะ เนื้อปูเนี่ยเราส่งมาจากสุราษฎร์เราใช้ปูเยอะมาก เพราะว่าลูกค้าชอบทานปูค่ะ ก็จะเป็นผัดไทยปู ปูผัดพริกเหลือง แล้วก็กะเพราปูค่ะ กุ้งแฮมมาจากฉะเชิงเทราซึ่งใหญ่มากวันไหนโชคดีลูกค้าอาจจะเจอไซส์10 ตัวโล แต่เราไม่เพิ่มราคานะคะ อันนี้คือกะเพราเนื้อเซอร์รอยนะคะ
โอ้โหเนื้อสลอย
เอาเนื้อเนี่ยลงมาฉาบแป๊บเดียวจะมีความฉ่ำๆนุ่มๆ
ไข่ดาวน่ากินมากเนื้อก็น่ากินมากค่ะ
อยากให้คนรุ่นใหม่ หรือคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าได้มาทานหอยทอดโบราณตั้งแต่พายเรือขายใช้ฟืน ยังอยากให้ทุกคนได้ชิมตอนที่คุณแม่ยังผัดไหวแม่ดีใจที่ทุกคนนะยังเห็นว่ารสมือแม่อร่อย
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยเย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ เปิดมาเบรกนี้ไม่พูดเยอะค่ะเจ็บคอไปดูย่าเล็กทำผัดไทยถามว่าทำไมต้องดูก็เพราะปกติย่าเล็กจะยืนหนึ่งทำหอยทอดแต่วันนี้หมวยรถเมย์มาบุกครัวก็ต้องให้ย่าเล็กผัดไทยให้ดูซะหน่อยเพื่อเป็นขวัญตาและถ้ามาร้านย่าเล็กจะมาถามหาซอสผัดไทยไม่มีนะจ๊ะเพราะเขาปรุงสดจานต่อจานช้าหน่อยแต่รอไหมล่ะลูกค้าก็รอเพราะว่าของเขาดี
น้ำมะขามเนี่ยมาจากที่ลำปาง
ใช่
จากสวนเลย
จากสวนเลย
แบบโบราณน่ะเขาก็ไม่ทำน้ำซอสสำหรับราดเอาไว้ใช่ไหมคะคุณย่า
ใช่ใช่เขาจะไม่ทำน้ำซอส
ต้องปรุงใหม่เลย
ต้องปรุงแล้วก็ ลูกค้าก็จะบอกเอาเปรี้ยวเอาหวานเอาเค็มอะไรอย่างเงี้ยก็จะ เราก็จะคุมได้
ผัดตามใจลูกค้า
ตามใจลูกค้าสมมุติว่าเราทำซอสไว้แล้วเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดทุกจานมันไม่
เอาใจลูกค้าไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ
มันไม่ลุ้นมันไม่ลุ้น
งั้นหนูเอาลุ้นๆเลย
เอาลุ้นๆนะ
หนูชอบเปรี้ยวค่ะคุณย่า
ได้เลยชอบเปรี้ยวใช่ไหม
ชอบเปรี้ยวค่ะคุณย่า ไม่ได้บีบเยอะใช่ป่ะคะน้ำมันดูไม่ค่อยข้นมากค่ะแม่
ใช่เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ได้แม่ให้หนูลองไหมล่ะ
เอาสิ
เอามา
เดี๋ยวย่าคนใส่
มันไม่เหมือนอาย่าเป็นคนใส่หนูเป็นคนคน
จ้ะ
โอ้โห เตานี้ก็ร้อนมากเหมือนกัน
ร้อนมาก
ใช่ย่อยละเนี่ย
ย่าจะปรุงรสผัดไทยต่อด้วยน้ำตาลทรายพริกป่นคั่วเองและน้ำปลาตามสูตรที่อยู่ในหัวย่าเล็กมานานกว่า60 ปี
ได้แล้วค่ะแม่แห้งแล้ว
แห้งแล้วนะ
แล้วทำยังไงต่อนะคะ
ใส่เต้าหู้
ไว้อย่างนี้ไม่ไหม้เหรอคะ
ไม่ไหม้ลูก
โอเคเต้าหู้
แล้วก็กุ้งแห้งกุ้ง
เต้าหู้เหมือนไอ้นี่มาแล้วใช่ป่ะคะทำมาแล้ว
ทอดแล้วลูก
ทอดแล้วมาเลย โอ้กุ้งแห้งเบ้อเร่อเทอเลย
กุ้งแห้งใหญ่
ย่าสมัยก่อนย่าผัดขายในเรือมันเป็นยังไงบ้างคะชีวิตตอนนั้นทุกคนยังใช้ชีวิตกันทางเรืออยู่
มือ ใช่
ใช่ไหมคะ
แล้วก็จานเนี่ยลูกค้าก็จะเอามาจากบนบ้าน
อ๋อแล้วเขาก็เอาจานส่ง
มานั่งรออยู่ใต้หัวสะพานหน้าบ้าน
ค่ะแสดงว่าเขาต้องรอนานอยู่สิคะสมัยก่อนก็นานเหมือนกันแล้วนั่งกันไปสองคนกับย่าทวดอย่างเงี้ยเหรอคะ
รอนาน นั่งไปสองคน
กลับเลยนะคะแม่
เอาเลย
ฮึบ
แน
นี่
่
ถ้าดูตะปุตะเป๋นิดหน่อยพอได้อยู่ไหมคะแม่
ได้อยู่ได้อยู่
ไปที่นี่เอ๊ะ
เอาอีกอันไหม
ได้ค่ะ
ย่าเล็กบอกหมวยทำถึงก็เลยให้หมวยห่อไข่ทั้งกระทะโลดแหม่ไม่ใช่ง่ายนะที่ใครมายืนดูแป๊บเดียวแล้วจะทำได้เลยแม่หมวยบอกตั้งแต่ทำกับข้าวให้น้องคิดกินบ่อยๆวิทยายุทธการทำอาหารก็ไม่รู้มาจากไหน ก็ความมนุษย์แม่อะเนอะอะห่อเสร็จก็ตักใส่จานเลย
ปาด
โอ้โห
ย่า
ถ้าอยู่กับย่าสัก3 วันนะคล่องเลยเนี่ย
ยกร้านให้หนูไหมคะ ย่าเงียบไปเลยย่าบอกพอแล้วอย่างเงี้ยไหมย่าอย่างนี้เรียกว่าใช้ได้ไหมคะ
เดี๋ยว ใช้ได้ใช้ได้
อืม อร่อย
เสร็จหมวยก็มาชิมผัดไทยของเจน3ที่มีพี่อายเป็นคนดูแล อัพเวลขึ้นมาจากผัดไทยห่อไข่ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นผัดไทยพรีเมียมไปเลย
แต่อันนี้ก็คือผัดไทยเหรอคะ
ผัดไทยค่ะเราจะเพิ่มเมนูก็คือเป็นหอยนางรมและเนื้อปูค่ะเนื้อปูเนี่ยเราส่งมาจากสุราษฎร์ทุกวันปูเนี่ยเราจะใช้ปูที่เขานึ่งตอนที่เขายังไม่ตายเพราะถ้าปูที่นึ่งตอนตายแล้วเนี่ย
อืม เนื้อไม่หวานเนาะอ๋อ
เนื้อมันไม่หวาน แต่ถ้าตอนที่ไม่ตายแล้วเขาไปนึ่งแล้วเขาแกะออกมายังไงก็เป็นก้อนมันจะมีปีหนึ่งนะคะมันจะมีปูอะที่ไม่มีอยู่4 เดือนเพราะฉะนั้นนะปูอาจจะไม่มาจากสุราษฎร์อาจจะมาจากตรังอาจจะมาจากชุมพร
อ่ะ อ่า
อยู่ที่ว่าเราประมูลแพไหนได้เราใช้ปูเยอะมาก เราใช้เยอะมากเพราะว่าลูกค้า เขาชอบทานปูค่ะก็จะเป็นผัดไทยปูปูผัดพริกเหลืองแล้วก็กะเพราปูค่ะ
ปูผัดพริกเหลืองก็ทำด้วยกระเพราก็ทำด้วย
ทำค่ะทำค่ะทำ
โอ้โห
ก็คือคนบางคนนะคะเป็นครอบครัว
ดูสิ
สามีอยากกินผัดไทยภรรยาอยากกินหอยทอดแต่ลูกไม่ได้อยากทานนี้เลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเพิ่มครัวข้าวขึ้นมาเป็นร้านที่เหมาะกับครอบครัวค่ะซึ่งทานได้ทั้งครอบครัวเลยมีหลากหลาย
โอเคหอยด้วยไหมคะ
หอยด้วยค่ะหอย
มาจากสุราษฎร์ทั้งหมด
ใช่ค่ะวัตถุดิบดีทำอะไรก็อร่อยค่ะ เป็นไงคะ
นุ่ม
texture เนื้อมันจะนุ่มแล้วความของไข่
ไข่เป็ด
เป็ด
นุ่มมากค่ะ กุ้งมาจากไหนคะ
กุ้งเนี่ยไอสั่งจากแพค่ะแพมาจากฉะเชิงเทราเพราะว่าตัวกุ้งเนี่ยเราต้องใช้ไซส์ที่19ตัวโลเพราะฉะนั้นแพเขาต้องคอยคัดให้เราแล้วเขาก็จะเอาบ่อกุ้งอะค่ะมาส่งให้เราที่ปิกอัพแล้วเราก็จะได้กุ้งน็อกน้ำแข็งสดทุกวันตัวกุ้งเนี่ยจะหวานและใหญ่แต่ถ้าวันไหนโชคดีลูกค้าอาจจะเจอไซส์แบบ10ตัวโลซึ่งใหญ่มากใหญ่กว่ามือเราอีกแต่เราไม่เพิ่มราคานะคะเราไม่เพิ่มราคา
ให้ด้วยนะ
เราก็ให้ค่ะอันนี้คือกะเพราเนื้อเซอร์รอยนะคะ
โอ้โหเนื้อสรอยด้วยนะคะ
คือจริงๆอ่ะเนื้อเนี่ยไอเพิ่มเป็นเมนูใหม่มาเลยด้วยความที่ลูกค้าใส่เนื้อเยอะมากแล้วเราจะผัดแบบโบราณผัดแห้งและเอาเนื้อเนี่ยลงมาฉับแป๊บเดียวเองเท่านั้นเพราะว่าไออยากให้ texture ของเนื้อเนี่ยมันมีความแบบนุ่มถ้าผัดแห้งเกินไปเนี่ยมันจะไม่อร่อยมันจะกระด้างค่ะเพราะฉะนั้นจะมีความฉ่ำๆนุ่มๆนะคะ
เดี๋ยวมันกระด้างเนาะ แล้วไข่ดาวล่ะคะทำยังไงให้มันข้างล่างมันเกรียมนะแต่ไข่แดงคือแบบ
ใช่ค่ะไข่ดาวเนี่ยก็คือแทบจะไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะเราจะตอกอยู่ในกระทะที่ความร้อนที่ร้อนมากๆแล้วตอกลงไปปุ๊บแล้วก็ตักขึ้นมาเลยค่ะไข่แดงเนี่ยแหละค่ะทำให้กินกับกะเพราเนื้ออร่อยมากเพราะว่ากะเพราเนื้อเนี่ยมันเผ็ดไข่แดงมันมันเพราะฉะนั้นมันเลยตัดความเผ็ดแล้วก็เพิ่มรสชาติของเนื้อขึ้นมาอีกอร่อยจริงๆ
ทำยังไงอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ เนาะโอ้น่าจะแบบคือไข่ดาวน่ากินมากเนื้อก็น่ากินมากค่ะ
ไงล่ะ บอกแล้วว่าเวลของเจน3เนี่ยไม่ธรรมดา พี่ไอายบอกลูกค้าตั้งใจมาแล้วก็อยากจะให้ได้กินของดีๆ รอย่าทำหอยทอดนานก็สั่งอย่างอื่นกินไปก่อนได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวัง
ทำไมแบบว่าทุกวันนี้แบบพี่ไอถึงแบบให้ย่ายังทำอยู่
อยากให้คนรุ่นใหม่หรือคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าได้มาทานหอยทอดโบราณตั้งแต่พายเรือขายใช้ฟืนยังอยากให้ทุกคนได้ชิมตอนที่คุณแม่ยังผัดไหว
แป้งทุกวันนี้ยังต้องเป็นผ้าเล็กผสมอยู่
จ้ะ
ใส่อะไรบ้างนะคะ
แต่อย่างงงใช่ไหม
ในการสาดไข่อะค่ะมันไม่ได้แบบว่าวันเดียวแล้วเป็นนะคะวันหนึ่งอะไอสามารถทิ้งไข่กับแม่มากสุดคือ20แผงเลยก็ว่าได้
เขียนข้างหน้าป้ายว่าโคตรช้าเลย
ที่ลูกค้าตั้งให้ช้าสุดอะรอนาน2 ชั่วโมงครึ่ง
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที พริกไทยตราไร่ทิพย์ เครื่องปรับอากาศแคเรียคอปเปอร์ ร้านผัดไทยย่าเล็กอยู่ในซอยข้างแมคโครพระราม 5 จังหวัดนนทบุรี เป็นผัดไทยโบราณที่มีสาขาเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะมือหอยทอดยืนหนึ่งหน้าเตา มีคนเดียวนั่นก็คือย่าเล็กคนนี้ล่ะค่ะ
ทำไมแบบว่าทุกวันนี้แบบพี่อายถึงแบบให้ย่ายังทำอยู่
จริงๆแล้วว่าอายอ่ะยังบอกคุณย่าว่าถ้าย่าผัดไหวย่ายังอยากผัดไหมย่าบอกว่ายังอยากผัดซึ่งอายก็ยังอยากให้ย่าผัดอยู่เพราะว่า คือคนยุคโบราณนะคะเจนคุณย่ามายืนผัดแล้วไอยังอยากให้คนรุ่นใหม่หรือคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าได้มาทานว่าหอยทอดโบราณซึ่งโบราณจริงๆตั้งแต่พายเรือขายใช้ฟืนใช้น้ำส้มพริกดองเป็นซอสเลยอย่างเงี้ยนะคะยังอยากให้ทุกคนได้ชิมตอนที่คุณแม่ยังผัดไหวแล้วไอ้ก็แม่ก็บอกว่าแม่ดีใจที่แบบว่าทุกคนน่ะยังเห็นว่ารสมือแม่อร่อย อร่อยอยู่และลูกค้านะคะคุ้มค่าที่มาหาแล้วรอค่ะ
เมื่อกี้แอบถามเมื่อกี้เขาบอกเขาข้าว9 โมงเช้าถึง4 โมงเขายืนผัดอยู่อย่างนั้นเขาทานข้าวไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มาค่ะไม่ทานนะคะมื้อเช้าแล้วไม่ทานข้าวเลยค่ะ
อ๋อ ยาวเลย
ยาวเลยค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าแม่เกรงใจลูกค้าลูกค้ารอนานมากถ้าแม่ขึ้นไม่ทานข้าวอีกแล้วลูกค้ารอแม่อีกแม่เกรงใจมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่ขอกิน4
โอ้
โมงเย็นเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น4 โมงเราจะรีบปิดร้านทันทีค่ะเพื่อให้ย่าได้พักผ่อน
อ๋อย่าจะพักตอนนั้นอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หอยทอดทุกจานที่คุณลูกค้าได้ทานการันตีเลยว่ามาจากตำนานที่แท้ทรู ซึ่งสืบทอดมาจากคุณทวด สู่มือย่าเล็ก และทุกอย่างก็ถูกส่งต่อสู่เจน 3 อย่างพี่อายเรียบร้อยโรงเรียนย่าเล็กแล้วล่ะค่ะ
มีใครที่ทำคุณย่าได้บ้างบอกมีหลานหนึ่งคนแล้วก็พี่อายทำได้
ใช่ค่ะมีน้องสาวแล้วก็ตัวอายค่ะแม่เขาสอนพร้อมกันทั้งคู่เลยซึ่งอายกับน้องก็ต้องมาแข่งกันอีกทีมหนึ่งว่าใครสาดได้บางเหมือนแม่ในการสาดไข่อะค่ะมันไม่ได้แบบว่าวันเดียวแล้วเป็นนะคะวันหนึ่งอะไอสามารถทิ้งไข่กับแม่ ทิ้งมากสุดคือ20แผงเลยก็ว่าได้
เดี๋ยวนะตอนแรกเข้าใจว่า20 ฟองแผงเหรอคะ
เป็นแผงนะคะเราสาดปุ๊บตัวแป้งหนาไข่เราตอกไปแล้วเคล็ดลับของทางร้านเราคือการที่ไข่ต้องทาคุมทั่วแป้งแป้งถึงบางกรอบ เพราะฉะนั้นไม่ว่าลูกค้ากัดไปคำไหนลูกค้าจะเจอไข่ นี่แหละค่ะคือสูตรของทางร้านเราค่ะมันยากที่ทำให้กรอบ
กว่าพี่อายจะสาดแป้งสาดไข่เทียบเท่าฝีมือย่าเล็กได้ก็หมดไข่ไป 20 แผงเลยทีเดียว ส่วนเรื่องร้อนไม่ต้องถาม ร้อนสุดยอมใจย่าเล็กที่อยู่หน้าเตาทั้งวี่ทั้งวัน สุดยอดจริงๆเลยย่า
มีอารมณ์แบบหน้ามืดด้วยไหมคะมันร้อน
ไม่
ชินแล้วอย่างนี้ไหมคะ
กินแล้ว
ถ้าย่าเล็กไม่มายืนผัดอะไรแบบนี้เนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวแบบจะกลายเป็นแบบอัลไซเมอร์เป็นนู่นเป็นนี่อย่างนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวจะหลงหลงลืมลืม
ก็เลยเหมือนว่า เรียกว่าอะไรอะฝึกสมองทุกวันในการมาผัด่แล้วก็ใช้กำลังในการ
ใช ใช่
ผัดด้วย
บริหารแขนขาด้วย
ทุกวันนี้สุขภาพเป็นไงบ้างคะย่า
ก็ดีนะย่าไม่เป็นอะไรเลย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก
แข็งแรงค่ะ
แป้งทุกวันนี้ยังต้องเป็นผ้าเล็กผสมอยู่
จ้ะ
ใส่อะไรบ้างนะคะ
ใส่หลายอย่างค่ะ แต่อย่างงใช่ไหม
ชอบอ่ะ <laughs> เห็นไหมล่ะรู้ด้วยนะเนี่ยถามวนไปวนมาวนกลับมาเรื่องเดิมยังรู้อยู่
ได้เดี๋ยวย่าบอกให้
ต้องบอกว่ามวยรถเมล์ถามเรื่องน้ำแป้งย่าเล็กตั้งแต่เริ่มทำหอยทอดจานแรกค่ะแล้วก็ไปทำผัดไทยแล้วก็กลับมาทำอส่วนจนเราจะถ่ายทำกันเสร็จอยู่แล้วย่าเล็กก็ยังไม่หลุดปากบอกสูตรแป้งออกมาเลยจ้าสาวเอ็นดูจริงๆสุดท้ายก็ทนความอ้อนของมวยรถเมล์ไม่ไหวยอมบอกและจะผสมแป้งให้ดูด้วยโอ้โห แก้วเลย
คุณย่ามาถึงโบ๊ะบะผสมมาแล้วนะคะย่าใส่อะไรบ้างนะคะ
ย่าใส่แป้งเท้า แป้งข้าวเจ้าแป้งมี่
ค่ะ แอคมี่ด้วย
แป้งมี่ด้วย
แค่นี้
แค่นี้
น้ำตาล
ไม่
ไม่ใส่
ถ้าใส่น้ำตาลมันจะไหม้
แต่สัดส่วนเท่าไหร่
นั่นนะสิ
<laughs>
มีขั้นตอน
แม่
แป้งเท้าแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมี่3แป้งนะทุกคนแต่สัดส่วนนั้นไปลองผิดลองถูกกันเอาเองอยู่ๆย่าก็ลืมขึ้นมาซะงั้นโอ้ยน่ารักจริงๆเลยย่าเล็กเนี่ย
เขียนข้างหน้าป้ายว่าโคตรช้าเลย
เป็นฉายาที่ลูกค้าตั้งให้ค่ะโอ้ยร้านนี้ช้ามากช้ามากช้าสุดอะรอนาน2 ชั่วโมงครึ่งแต่ลูกค้าทานจริงๆอะแค่5 นาทีเสร็จนะคะ
นั่นน่ะสิ
แต่นั่งรอ2 ชั่วโมงครึ่งช่วงที่ลูกค้านั่งรอเนี่ย อายกับย่าจะไม่กล้ามองหน้าลูกค้าเลยเพราะว่าสายตาคือประมาณว่าเมื่อไหร่จะได้จะเสร็จแต่พอได้ทานปุ๊บเขาบอกโอเคคุณย่าคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ
จะเสร็จ โอ้หายเหนื่อยเลยเนาะ
หายเหนื่อยเลยค่ะลูกค้า happy เราก็หายเหนื่อยนะคะ
คือจริงๆอย่างที่คุณย่าบอกว่าตอนถามว่าผัดอ่ะจานหนึ่งเราผัดที่2 ชั่วโมงเหรอไม่ใช่แต่บางทีออเดอร์พอมาต่อๆกันเยอะๆมันก็จะนาน
ใช่ค่ะเพราะว่าในจำนวนทุกโต๊ะอะค่ะเขาสั่งทุกจานจานหนึ่งใช้เวลา 3-4 นาทีเลยนะคะในการกรอก
รวมกันจริงๆก็ประมาณ10 นาที15 นาทีแล้วต่อโต๊ะเนาะแล้วถ้าสมมุติว่า
ใช่ค่ะใช่
มีออเดอร์แบบออนไลน์อีก
ออนไลน์อีก
อยากให้ได้มาลองชิมกันอร่อยจริงๆอส่วนก็อร่อยใครชอบแบบนุ่มๆอะค่ะ ไปที่อส่วนอยากจะได้แบบบางกรอบ
ใช่ค่ะเทสซี่บางกอก
หอยทอดอย่างนี้เนาะแวะมาได้เลยนะคะที่ร้านย่าเล็ก
ผัดไทยหอยทอดค่ะ
นี่พระราม 5นะคะขอบคุณพี่ไอด้วยนะคะโอเคไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาเถอะคุณผู้ชมแวะมากินผัดไทยหอยทอดระดับตำนานของย่านเมืองนนท์ย่าเล็กแกตั้งใจทำทุกจานจริงๆค่ะโคตรช้าแต่โคตรอร่อยคำนี้ไม่เกินจริงค่ะวันนี้หมวยรถเมย์ขอ enjoy eating กับผัดไทยหอยทอดย่าเล็กต่อก่อนนะคะอร่อยทุกจานก็ต้องจัดให้หมดทุกจานเลยเอาเป็นว่าเสาร์หน้าตลาดสดพระราม 4จะพาคุณผู้ชมไปบุกก้นครัวร้านไหนห้ามพลาดนะคะวันนี้ลาแล้วจ้าบ๊ายบาย
โพลิพัทจัดให้